ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ข้อพิพาทสปก.ในอุทยานเขาใหญ่เข้าใจผิดหรือทุจริตนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าข้อพิพาทนะครับในสปก.กับพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ทางสปก.นะครับบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดนะครับ มันเป็นการทำผิดกฎระเบียบนะครับ แต่คำถามของประชาชนคำถามของสังคม และคำถามนะครับของผมเองนะครับ มันใช่การเข้าใจผิดหรือมันคือการทุจริตกันแน่นะครับ เรื่องนี้คงต้องติดตาม อย่าให้จบแค่เข้าใจผิด เพราะถ้ากบจบแค่เจ้าเข้าใจผิดนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับก็จะโดนแค่ผิดระเบียบนะทำผิดระเบียบเท่านั้นเอง การทำผิดระเบียบเป็นไงครับ ก็นะตักเตือน ภาคทัณฑ์แล้วก็จบกันไป แต่ถ้ามันเป็นการทุจริตเนี่ยคดีอาญาที่มันตามมา ไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุก ชดใช้นะครับ และเป็นโทษปรับอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ออกมาตามข้อมูลเหล่านี้ ว่ามันจะเป็นการเข้าใจผิดได้อย่างไรคำถามแรกก็คือว่านะครับในพื้นที่ของสปก.รุกนะครับไปในพื้นที่เขาใหญ่เนี่ยนะครับรุกไม่รุก อันนี้ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน เพราะต้องมีการรังวัดกันให้ชัดเจน ต้องมีอะไรให้ชัดเจนเราว่ากันตรงนั้นนะครับ ให้รู้ก่อนว่านะครับตรงนั้นเป็นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือสปก.นะครับถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แสดงว่ารุก แต่ถ้าเป็นสปก.แสดงว่าไม่รุก อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งกำลังถกเถียงกันอยู่ และยังไม่มีการตัดสินใจว่าที่ตัดสินว่าตรงนั้น เป็นที่สปก.หรือเป็นที่อุทยานแห่งเขาใหญ่กันแน่ อันนี้เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องหนึ่งนะครับที่มันพิสูจน์ได้และมันน่าจะมีการพิสูจน์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการพิสูจน์และยังไม่มีการพูดถึง ซึ่งแน่นอนครับมันไม่เกี่ยวกับพื้นที่ นั่นก็คือการออกเอกสารสิทธิ์ของสปก.ว่ามีข้อพิรุธมีข้อผิดสังเกต หรือมีอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า เนื่องจากว่าตามที่เราทราบข้อมูลนะครับ ตามที่ทราบข้อมูลตามที่ข่าวสารออกมาว่านะครับสปก.นะครับที่ออกตรงนั้นนะพื้นที่ตรงนั้นนะครับสปก.ที่มีการออกเนี่ยไม่ได้ออกให้กับเกษตรกร ไม่ได้ออกให้เกษตรกรรมนะครับ แต่ออกให้กับเจ้าของโรงแรมนักธุรกิจ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น การออกแบบนี้มันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า ให้กับนักการเมืองหรือเปล่า ให้กับนายทุนหรือเปล่า และที่สังเกตได้ชัดมีการเปิดเผยชื่อนะครับของนะครับคนที่ได้สิทธิ์สปก.ออกมานะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยแปลงทั้งหมดเนี่ยนะครับชุดหนึ่งนะครับทั้งหมด 72 ไร่เนี่ยนะครับทั้งหมดคือ 3 แปลง 72 ไร่ก็ตกแล้วแปลงละ 20 ไร่ บุคคลที่ได้เอกสารสิทธิ์นั้นนะครับ แน่นอนครับมีอยู่ 3 คนนะครับเพราะ 3 แปลงก็แปลงละคนนะครับก็ได้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นอีก 1 เดือนนะครับก็จะมีการแบ่งอีกนะครับอีก 1 แปลง แปลงนี้จะมีทั้งหมดนะครับแบ่งอีก 1 ชุดนะครับชุดนี้มีทั้งหมด 5 แปลงนะครับก็ 70 ไร่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 5 แปลงคนที่จะมีสิทธิ์ได้ก็คือ 5 คน แต่สิ่งที่ผิดสังเกตและสิ่งที่น่าเป็นพิรุธมากที่สุดก็คือว่า 3 คนแรกที่ได้ไปแล้วคนละแปลงใน 70 ไร่แรกมาได้ครั้งที่ 2 อีกครั้งหนึ่ง ผิดสังเกตไหมครับพิรุธไหมครับอันนี้เห็นชัดเจนและที่สำคัญนะครับคนที่นะครับได้ทั้งหมดไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่สปก.นั้นก็คือไม่ได้เป็นคนในพื้นที่เหวป่ากั้งหรือที่ตำบลหมูสีเลยไม่ใช่เลยนะเป็นคนพื้นที่อื่นและมีการตรวจสอบนะครับว่าสปก.ที่โคราชนะครับที่มีการออกนะครับเอกสารสิทธิ์นะครับของโคราชที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าวันนี้คนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์นะครับมีนะครับพอสมควรและมีเยอะนะครับที่ออกข้อมูลออกมาเนี่ยมี10 กว่าคน ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่แน่ๆนะครับเป็นคนที่อยู่กรุงเทพปทุมธานีเอกมัยนะครับอยู่ใกล้สุดนะครับของพื้นที่นั้นก็คืออยู่ที่อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี คำถามคือสปก.ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับคนที่อยู่กรุงเทพ เขาทำเกษตรกรแล้วครับเกษตรกรรมนะครับคนที่อยู่กรุงเทพ หรือยังไงครับนี่คือข้อพิรุธที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วจะบอกว่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องแค่เข้าใจผิดเหรอครับเรื่องนี้มันต้องคือการทุจริตและต้องมีการสืบเรื่องการทุจริตนะครับอย่างที่บอกว่ากรรมาธิการที่ดินนะครับต้องทำการตรวจสอบเรื่องนี้กรรมาธิการที่ดินมีอำนาจในการเรียกเอกสารเข้ามาตรวจสอบไม่ใช่หรอครับในการตรวจสอบทั้งหมดว่านะครับที่ดินของสปก.ทั่วประเทศเนี่ยมีการออกเอกสารสิทธิ์ให้ใครบ้างชื่ออะไรบ้างและทุกวันนี้นะครับสปก.ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นที่ดินทำเกษตรกรเป็นที่ดินทำเกษตรกรรมหรือว่าหลายคนเนี่ยทำที่ดินเหล่านี้เป็นของนายทุนไปแล้วนะครับเป็นรีสอร์ทไปแล้วเป็นโรงแรม5ดาวไปแล้วเป็นคาเฟ่ไปแล้วหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าอ้างว่าประชาชนนะครับชาวบ้านประชาชนเดือดร้อนเพราะก็มีกลุ่มชาวบ้านบางกลุ่มบางคนไม่ได้ย้ำนะครับว่าไม่ได้หมดทุกคนไม่ได้ต้องการพื้นที่ทำมาหากินแต่ต้องการเข้าไปจับจองพื้นที่เข้าไปครอบครองพื้นที่เพื่อจะเอาขายให้กับนายทุนและเอาเงินไม่ได้คิดจะทำเกษตรกรจริงแต่อ้างว่าตัวเองเป็นเกษตรกรอ้างว่าตัวเองเป็นนะครับชาวบ้านนะครับต้องการพื้นที่ทำมาหากินเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดที่ดินของสปก.1ต้องไม่มีการเป็นโฉนดไม่สามารถซื้อขายได้อะไรได้ นะครับและถ้ามีการเปลี่ยนมือนะครับยึดกลับคืนทันทีนะครับยึดกลับคืนทันทีโดยไม่ต้องมีการเขาเรียกว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของสปก.เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนมือหรือมีการเอาไปทำโรงแรมทำที่พักทำรีสอร์ททำคาเฟ่ทำอุทยานอะไรก็แล้วแต่ที่มันหรูๆอะไรเงี้ยนะครับต้องยึดกลับคืนมาทันทีเพราะอะไรครับนั่นมันเป็นขบวนการโดยใช้การแอบอ้างว่าคือราษฎรว่าคือประชาชนว่าคือเกษตรกรแต่ต้องการยึดครองพื้นที่เพื่อเอาไปขายให้กับนายทุน ใช่หรือเปล่าครับตรงนี้ต่างหากที่อยากให้ติดตามกันนะครับข้อพิพาทสปก.ในอุทยานเขาใหญ่เข้าใจผิดหรือว่าทุจริตวันนี้มีการประชุมร่วมกันของกรรมาธิการความมั่นคงและกรรมการที่ดิน และกรรมาธิการที่ดิน ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงกรณีที่ดินพิพาทในเขตเขาใหญ่ระหว่างกรมอุทยานและสปก.โดยที่เราได้รับความร่วมมือมาจากนายอำเภอท่านรองผู้ว่านครราชสีมานะผู้แทนจากกรมอุทยานและจากกรมแผนที่ทหารในการเข้ามาชี้แจงกับกรรมาธิการแต่ไม่มีผู้แทนจากกระทรวงเกษตรและสปก.นะครับ มาเข้าร่วมการประชุมกับเราในวันนี้โดยอ้างว่าติดภารกิจ ทุกหน่วยงานนะครับที่มาชี้แจงพูดกันตรงกันว่าจากที่ประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงเกษตรและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจะยึดถือเส้นแนวเขตตามโครงการวันแมปซึ่งเป็นนโยบายปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการในคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ อย่างไรก็ตามแม้จะมีโครงการวันแมปซึ่งเป็นเครื่องมือกลางขึ้นมาแต่แนวเขตเดิมของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นนะครับมีอยู่แล้วซึ่งเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2505 และหากละเมิดก็ผิดกฎหมายโดยที่ผ่านมาทางสปก.ก็ยอมรับผิดจริงๆและข้อเท็จจริงยุติแล้วว่าออกสปก.ในพื้นที่พิพาทนั้นไม่ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วคำถามถัดมาคือนี่เป็นความผิดของสปก.ในพื้นที่หรือสปก.ส่วนกลางแล้วความผิดนี้เกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเส้นเขตพื้นที่แต่ถ้าหากเป็นการจงใจละเมิดต่อกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และหากพบว่ามีเกี่ยวข้องกับการทำทุจริตแล้วก็ต้องส่งเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบต่อไปครับ เราจะติดตามตรวจสอบว่ากระบวนการดังกล่าวจะดำเนินการอย่างไรเพราะเป็นเรื่องที่กระทบกับหลายภาคส่วนและเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเราเลยอยากชวนประชาชนมาร่วมกันจับตาประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดว่าเรื่องจะจบอย่างไรต่อไปครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าประชาชนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันติดตามในเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามและวิเคราะห์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปเพราะดูเหมือนว่าวันนี้จะมีพยายามให้จบบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกันแล้วไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นเป็นแค่ทำผิดกฎผิดระเบียบ ก็ตักเตือนไปนะครับภาคทัณฑ์ไปทุกอย่างก็จบแต่อย่าลืมนะครับว่าการที่วันนี้สปก.เข้าไปปักหมุดนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติแล้วอย่าลืมนะครับว่าเมื่อไปปักหมุดแล้วคนที่ได้รับสิทธิ์ ย้ำนะครับว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ใช้นะครับแมคโครรถไถเข้าไปปรับปรุงพื้นที่นั่นมันคือการทำลายผืนป่าใช่หรือไม่นะครับเมื่อมันเป็นการทำลายตัดต้นไม้ทำลายป่าออกไปแล้วนะครับปรับปรุงพื้นที่แล้วจะให้จบโดยไม่มีใครต้องรับผิดชอบไม่มีใครต้องชดใช้มันใช่เหรอครับและการกระทำแบบนี้มันเพิ่งเกิดหรือมีขบวนการแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้วมันเป็นขบวนการนะครับที่ให้กับผู้มีอิทธิพลนักการเมืองนายทุนได้ครอบครองพื้นที่ผืนป่าหรือครอบครองพื้นที่ที่เป็นทรัพย์สมบัติของชาติหรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบอย่างที่บอกว่าสปก.ไปรุกอุทยานแห่งชาติหรือเปล่าพิสูจน์กันมาว่าจะรุกหรือไม่รุกยังไงก็แล้วแต่รุกก็ทำความผิดแต่วันนี้สิ่งที่ต้องตรวจสอบและสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปและสิ่งที่ต้องกระชากออกมาก็คือว่ามีกลุ่มนายทุนเนี่ยเท่าไหร่นะครับที่ทำแบบนี้และมีชาวบ้านหรือเกษตรกรที่อ้างตัวว่าเป็นชาวบ้านเกษตรกรเนี่ยครอบครองพื้นที่แล้วไปขายให้นายทุนเท่าไหร่วันนี้อย่าลืมนะครับว่าบริษัทใหญ่ๆนายทุนใหญ่ๆครอบครองพื้นที่ 6,000 ไร่ 3,000 ไร่ 2,000 ไร่โอ้โหครอบครองกันอย่างมหาศาลพื้นที่เหล่านี้มาได้ยังไง และสปก.เมื่อออกพื้นที่เหล่านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันต้องให้เป็นพื้นที่เกษตรกรเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่อย่างนั้นไม่ใช่วันนี้สามารถเปลี่ยนนะครับจากมือนะครับของประชาชนเปลี่ยนเป็นโฉนดเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ไปขายให้กับนายทุนเพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้ชาวบ้านไปรุกล้ำพื้นที่เพื่อเอามาขายให้กับนายทุนหรือเปล่ามันมีขบวนการแบบนี้หรือเปล่าขบวนการที่อ้างตัวว่าเป็นชาวบ้านหรือขบวนการก็คือพวกชาวบ้านเนี่ยแหละครับไปรุกล้ำพื้นที่นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นชาวบ้านโดยเอาชาวบ้านมาป้องกันแต่ชาวบ้านเหล่านั้นเพื่อรุกล้ำพื้นที่เพื่อต้องการครอบครองพื้นที่เพื่อจุดประสงค์ไม่ได้ทำเกษตรกรไม่ได้ทำเกษตรกรรมแต่ต้องการเอามาขายให้กับพวกนายทุนหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ